โรงเรียนวัดแหลม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรปราการเขต1 ผลงานวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice การเสริมสร้างทักษะชีวิต พิชิตยาเสพติด โดยใช้รูปแบบ SAFE MODEL จุดประสงค์ 1. เพื่อให้นักเรียนและชุมชนมีความรู้ มีคุณธรรม และรู้วิธีการป้องกันปัญหายาเสพติด สื่อลามกอนาจารและปัจจัยเสี่ยงการพนัน และลดการทะเลาะวิวาทในโรงเรียนและชุมชน 2. เพื่อดูแลช่วยเหลือนักเรียนจากปัญหายาเสพติด สื่อลามกอนาจารและปัจจัยเสี่ยงการพนัน ลดการทะเลาะวิวาทในโรงเรียนและชุมชน 3. เพื่อพัฒนาการบริหารจัดการโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขในโรงเรียนให้มีกระบวนการที่เข้มแข็งและยั่งยืน เป้าหมาย 1. เป้าหมายเชิงปริมาณ นักเรียนโรงเรียนวัดแหลม ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปีการศึกษา 2567 ร้อยละ 100 รวมจำนวน 124 คน ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับยาเสพติด หรืออบายมุข 2. เป้าหมายเชิงคุณภาพ 2.1 นักเรียนมีทักษะชีวิตในการปฏิเสธยาเสพติดและอบายมุขทั้งเกิดกับตนเอง เพื่อน หรือคนรอบข้าง และมีภูมิคุ้มกันที่ดีในการดำเนินชีวิต ให้ห่างไกลจากยาเสพติดและอบายมุข 2.2 นักเรียนได้รับการดูแลด้วยระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ให้ปลอดจากยาเสพติดและอบายมุขและพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์อย่างมีคุณภาพ 2.3 ผู้บริหาร ครู นักเรียน ผู้ปกครองโรงเรียนวัดแหลม และเครือข่ายที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการนำกระบวนการโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขไปสู่การปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรมที่ชัดเจน กระบวนการหรือขั้นตอนการดำเนินงาน จากการศึกษาแนวคิดทฤษฎีระบบ และหลักการของวงจรเดมิง Deming Cycle PDCA จึงนำไปสู่แนวคิดในการพัฒนารูปแบบวิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice นวัตกรรม กิจกรรมเสริมสร้างทักษะชีวิต พิชิตยาเสพติด โดยใช้รูปแบบ SAFE MODEL โดยมีรูปแบบกระบวนการและการดำเนินงานดังต่อไปนี้ ขั้นตอนที่ 1 การวางแผน Plan ประชุมวางแผน แต่งตั้งคณะกรรมการการดำเนินงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ขั้นตอนที่ 2 การดำเนินการ Do การจัดกิจกรรมการสร้างเสริมทักษะชีวิต เพื่อพิชิตยาเสพติด เป็นกิจกรรมการเรียนรู้เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนได้เรียนรู้และมีคุณธรรม ผ่านกิจกรรมการเรียนรู้ในการดำเนินกิจกรรมสร้างเสริมทักษะชีวิต เพื่อนำไปสู่สถานศึกษาสีขาว โรงเรียนวัดแหลม ได้มีกระบวนการที่พัฒนาขึ้นโดยใช้รูปแบบกิจกรรม SAFE MODEL ดังนี้ S มาจาก Sport and Relaxing Activity คือกิจกรรมสร้างสรรค์ด้านกีฬาและกิจกรรมยามว่างได้แก่ กิจกรรมกีฬาต่อต้านยาเสพติด กิจกรรมเต้นแอโรบิกตอนเช้า A มาจาก Activity to Promote Morality คือกิจกรรมส่งเสริมด้านคุณธรรมได้แก่ กิจกรรมโรงเรียนคุณธรรมสพฐ กิจกรรมโรงเรียนวิถีพุทธ กิจกรรมค่ายคุณธรรม F มาจาก Fulfill Anti-Drug Knowledge คือกิจกรรมส่งเสริมความรู้ด้านการป้องกันตนเอง จากยาเสพติด อบายมุข และการทะเลาะวิวาทในโรงเรียน ได้แก่ กิจกรรมวันงดสูบบุหรี่โลก กิจกรรมครูแด และกิจกรรมห้องเรียนสีขาว E มาจาก Exchange Experience คือกิจกรรมที่แลกเปลี่ยนประสบการณ์ได้แก่ กิจกรรมการแข่งขันทักษะวิชาการต่างๆ กิจกรรมวันภาษาไทยวันละคำ และกิจกรรมหนอนหนังสือ ขั้นตอนที่ 3 การตรวจสอบคุณภาพตามตัวชี้วัด เช็ค ประเมินผลและรายงานกิจกรรม ขั้นตอนที่ 4 ขั้นปรับปรุงและแก้ไข Action สรุปและรายงานผลการดำเนินงาน และพัฒนาการดำเนินงานให้เหมาะสมมากยิ่งขึ้น จากการดำเนินงานส่งผลให้นักเรียนเกิดการเรียนรู้มีความรู้และความเข้าใจจากการเข้าร่วมและลงมือปฏิบัติกิจกรรมในโครงการต่างๆของโรงเรียน